ลงคลิปเยอะๆไลฟ์สดสามครั้งนะคะเท่า เอฟ ซี นะไม่ใช่ว่าแต่ทำเงินเวลาก็เหมือนกันนะ ไลฟ์สด สามนาทีนะคะเอ้ย ไลฟ์สดสามครั้งนะคะเท่า เอฟ ซี หรือเพื่อนๆช่วยดูคลิปแปดนาทีของเราจนจบนะคะคลิปเดียวนะคะ อันนี้คือมันเป็นกฎของยูนะยูเขาละเอียดนะถามว่า บางคนบอกว่าสร้างรายได้ไม่ใช่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะขอบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าเห็นอย่างช่องแอดหอมยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้เจอโฆษณาให้กดข้ามนะคะไม่ได้เงินนะคะเดี๋ยวนี้ เปิดใหม่มีโฆษณาเข้าหมดเลยนะ ยูเขาเป็นคนฉลาดนะ ถ้าเขาไม่ฉลาดเขาคงไม่เป็นเจ้าของ Google ไม่เจ้าของทุกอย่างเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะช่วยดูคลิปนะคะพวกเรานี่แหละช่วยดูคลิปกันและกันนะ คอมเมนต์ไว้แอดจะดูนะคะก็บางทีแถมไปอีกนะคะไม่ต้องห่วงนะ ช่วยดูกันนะคะเมื่อก่อนแอดอะทำช่องนะคะถามว่า เอฟ ซี นะไม่รู้นะแอดหอมอะ บางทีเขายังคิดนะ ว่าเขามีความคิดเดิมๆอะ ยังคิดว่าเออแอดหอมอะมีแฟนนะคะแอดหอมไม่ได้เป็นสาวไม่เป็นแม่ม่ายเท่าแก่สาวแก่แม่ม่ายอะไรนะเหมือนกับไม่มีเหตุผลเนาะแอดก็ไม่ไม่โทษ เอฟ ซี นะ ว่าเรารักลุงรักป้าแล้วกระเตกทิ้งครอบครัวที่ที่ ที่มีแม่นะคะอายุแปดสิบกว่านะคะเหตุผลนะคะที่แอดหอมไม่ได้ไปตลอดต้องไปอยู่โน่นเป็นบางคน เอฟ ซี ยังอยากให้เราอยู่จนแบบ อยากให้อยู่แบบ อืมอยากให้อยู่แบบว่า ตลอดไปอย่างนี้อะค่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อะเพราะว่าอย่างกับแอดหอมอะจะอยู่ตลอดไปนะคะแอดหอมต้องมีแม่ที่คอยเป็นห่วงแอดหอมนะคะ แล้วก็มีสามีเรายังมีหน้าที่ว่าเป็นภรรยา ต้องทำกับข้าวแล้วยังมีลูก แอดหอมอยู่บ้านคนละหลังกับลูกนะลูกอยู่บ้านสวนนะบ้านสวนนะคือบ้านลูกนะคะ แล้วก็ยังมีหลานนะคะ หลายคนนะคะแต่แอดก็ก็ขอพรปู่ท่านแอดก็สัญญาว่าแอดจะกลับไปกลับมานะคะ แต่เราก็เหมือนคนมีเวรมีกรรมนะคะ อายุขี้นะแอดหอมก็อายุขี้ห้าสิบเก้าปีนะคะดวงมันก็ไม่ดีไม่ดีก็ดีไม่ดีนานนะแอดหอมไปอยู่กับลุงแอดมีคดีนะคะ คดีแค่ค้ำรถให้เขาแก๊กเดียวนะคะ จากคนนั้นคนอุดเขาอยู่ไหนนะ ร้อยเอ็ดหรือว่า อุดรขอนแก่นนี่แหละลูกทีมแอดเองนะจำไม่ได้แล้วนะ ศาลมาจากที่โน่นแอดหอมไปไปขึ้นศาลแอดหอมให้เจ้าของที่แอดไปค้ำรถไปเคลียร์เขาไม่เคลียร์ แล้วคนที่ซื้อเขาเป็นคนที่มีความรู้นะที่มาประมูลซื้อของเรานะ ค่ะเดี๋ยวจะไปเข้าไปชมจ้าจ้ะ นกเข้าไปเจอเอาขนมฝากไว้แล้วค่ะช่องย่าจันหอมขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะนก ก็ไปให้ประจำขอบคุณค่ะคุณนกคุณน้องนงด้วยเนอะน้องนงก็ไปดูคนอื่นแอดนงถ้าเรานะมัวอยู่แต่ห้องเราไม่ไปหาใครนะคะ เราก็จะไม่ได้คนที่เข้ามาหาเราเหมือนกันนะคะวันนี้ถ้าเราอยากได้คนที่เข้ามากับเราคุณนกค่ะวางลิงก์ได้เด้อวางลิงก์ได้ค่ะ วางลิงก์ได้เลยเด้อคุณนงวางลิงก์เลยนะคะ วางลิงก์ได้เลยเพราะว่าช่องน้อยมันหายากนะคะ มันเข้าหายาก มันเข้าหาช่องยากเราเปิดนะบางทีเราพิมพ์ชื่อเต็มๆนี่แหละเหมือนกับว่าคุณนงดอนเมืองอย่างนี้นะเราเข้าไปมันมันหาไม่เจอนะคะยิ่งเราไม่ลงคลิปเยอะๆอะไรนะเขาไม่เปิด หาไม่เจอ แอดหอมอะ วางลิงก์ได้เลยเด้อจ้า แอดหอมทำทำไว้ทำช่องไว้หลายช่องนะคะเพราะว่าอันบางทีเนาะ คราวนี้เป็นเขตแล้ว มันเป็น accent เดียวกันนะคะแอดหอมเป็น accent เดียวกันนะที่โดนนะนะคะแอดหอมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเด้อจ้า เป็น accent เดียวกันนะคะ accent เดียวกันทีนี้มัน เลยพากันไปหมดเลย แอดหอมอาจจะเข้าในเมืองวันนี้นะคะ ย่าจันหอมนี่อีกนะย่าจันหอมนี่ก็น่าจะเป็นของคุณแม่หรือเปล่ามาเปิดนะคะ เราโดดไปโดดมาได้ค่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงเราโดดได้นะเหมือนกับว่าเออเหมือนกับว่า ช่องอะค่ะเหมือนเราดูช่องลุงช่องป้าเนาะ เราก็เข้าไปดูช่องอื่นได้อย่างเงี้ยมันโดดไปได้นะคะ เอฟ ซี มันโดดไปดูช่องนั้นช่องนี้ได้ โดดได้ทุกอันนะคะ อยู่สักห้านาทีสิบนาทีอย่างนี้อะค่ะ นี่ก็อีกช่องหนึ่งนะคะบางคนนี่นะแบบเขากลัวเนาะกลัวแบบว่าคนไม่มาดูช่องเขาอย่างเงี้ยเขาแบบไม่ยอมอ่ะไม่ยอมนี่ใครอย่างเงี้ยค่ะไม่ยอมไปช่องใครนะคะเหมือนแอดหอมมีหลายเครื่องนะบางทีแอดหอมไลฟ์สดอยู่แอดหอมยังวิ่งไปช่องนั้นช่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ นี่อีกช่องหนึ่งของแอดหอมนะคะเนาะ ค่ะวิ่งไปวิ่งมานะมันวิ่งไปได้หมดแล้วค่ะ แต่ยังไม่สร้างรายได้มันเปิดโฆษณาเดี๋ยวนี้มันโฆษณาใส่หมดเลยนะ เข้าสุดยอดนะแต่เรากดข้ามนะคะ FC ข้ามเลยเพราะยังมันไม่ได้ให้รายได้เราหรอกนะคะ ถ้าถ้าได้พิน ได้เป็นเจ้าของช่องนะคะ ทำสิบเหรียญนะคะ